สวัสดีครับ วันนี้ปังจะมาเข้าสวนเก็บมะนาวนะครับ หลังจากมาเที่ยวบ้าน2วันนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว
ถ่ายเลยใช่ไหม
ก็เลยเข้าสวนเก็บมะนาวไปกินที่กรุงเทพนะครับ เพราะว่าตอนนี้มะนาวแพงมากเลยนะครับ
ปังปังมานี่มา
มะนาวที่กรุงเทพลูกละตั้ง
มาลูก
4 บาทแน่ ก็เลยเข้าสวนพาปังน้อยมาเก็บมะนาวนะครับ ไป บรรยากาศดีดีนะครับ ฝนกำลังตก กำลังจะตกนะครับ แต่ยังไม่ตก ไปตามปังไปเก็บมะนาวกันครับ
มาทางนี้มา
ปังขอพูดภาษาอีสานนะครับ พอดีมาบ้านก็อยากพูดภาษาบ้านตัวเองมั่งนะครับ
แม้มปังปังอยู่สันเด
ข้างในบักนาวหลายหลายนะครับ
มาลูกมา
ดกคัก แต่ว่าปังเก็บบ่ถึง มันอยู่สูงนะครับ
มะนาวดกมากมะนาวบ้านยาย
ปังก็เก็บพอเก็บได้ เก็บพอเก็บได้นะครับ อันที่สูงๆก็เอาไว้ให้ทาง บ้านกินกันนะครับ เราก็เก็บเอาไปคั้นน้ำกินตอนเช้านะครับ กินกับน้ำอุ่น วันละลูกละลูกนะครับใส่น้ำอุ่นกินตอนเช้าดูบรรยากาศครับ
ฝนจะตก ดูบรรยากาศนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ฝนจะตกแล
ฝนกำลังจะตก้ตั้งเขาแล้ว
ว
มืดเลยครับมืดเลย
เก็บมะนาวไป
ปะครับ มาช่วยปังเก็บมะนาวหน่อย
มีมะนาวมีต้นบวบ
ดูนะครับมี
อันนี้บ้านสวนนะ
ผักเยอะแยะเลยนะครับ มะระขี้นกก็เยอะมาก มีสวนหลังบ้านนิดหนึ่งนะครับ ก็แม่เขาก็ปลูกพอได้กินนะครับ ไม่ต้องซื้อเขา
เนี่ย ดกมาก
เวลาลูกมาก็ได้เก็บไปกินบ้างนะครับ
พี่ปังกำลังเก็บมะนาว
อยู่สูงมากเลยครับมะนาว
<coughs>
แต่น้ำเยอะมากเลยนะครับ มะนาวเนี่ยมันเขาเรียกมะนาวแป้นนะครับ
เดี๋ยวเก็บไปฝากแม่ครัวที่กรุงเทพด้วยนะ
น้ำเยอะมาก เม็ดไม่ค่อยมีนะครับ เม็ดจะมีบางลูกจะไม่มีเม็ดเลยนะครับ
แม่ครัวกินมะนาวเก่ง
บางลูกก็จะเต็มที่ก็2เม็ดนะครับ ลูกเล็กๆเนี่ยน้ำเยอะดีจริงๆเลยนะครับ
เดี๋ยวสอยเอา
ดีหน่อยไม่มีมดแดงถ้ามีมดแดงแล้ว
บ้านสวนคุณยาย
อดแน่ๆเลย
บ้านสวนยายปังปัง นี่ยายปลูกเต็มเลย
อันนี้ต้นมะเขือนะครับ แล้วก็จะมีต้นใบโหระพา
บ้านสวนยายปังปังนะคะ
นู่นที่เห็นไกลๆต้นมะม่วงนะครับ มะม่วง
มะนาวนู่น
3ฤดูเป็นตลอดเลยนะครับ
ปังปังลูกนู่นปัง
แต่เปรี้ยวมาก เปรี้ยวปี๊ด
ปังปังอย่างชอบเลย ปังปังได้มาเล่นในสวนอย่างชอบเลยใครเห็นปังปังมั่ง
นี่แหละครับ มีบริเวณบ้านหลังบ้านแค่นี้แหละครับ
นู่น
พอแม่เขาได้ปลูกนั่นปลูกนี่กิน พอไม่ได้ซื้อนะครับ ที่เป็นผักเป็นอะไรก็จะได้ไม่ซื้อนะครับ
สอง
เก็บกินกันเอง
ถ่ายได้ เนี่ย
ปะครับ เก็บมะนาวกัน
ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศมันนอกครึ้มฟ้าครึ้มฝน
บรรยากาศครับ
ปังปังสวัสดีค่ะยัง
จะตกไหมลุ้นไปกับปังนะครับ
นู่น ปังปังชอบมาก ปังปังได้วิ่งแบบสบายใจเลย ยายหวัดดี
ต้องกระโดดเอานะครับเพราะ
หมานว่าหวาน
บางลูกก็กระโดดถึงบางลูกก็กระโดดไม่ถึงต้องใช้ไม้สอยแต่ปังไม่สอยนะครับ
เฮ้ย
เก็บเอาพอที่เราเก็บถึง
บักนาวเดี๋ยวก็เจ็บลงไปน้ำเด้อ
เก็บได้ก็พอนะครับ
มื้ออื่น
นี่แหละครับ นานๆทีมาบ้านก็ได้มาวันสองวันก็ต้องรีบกลับ
เออ
เพราะเรามีการงานทำที่กรุงเทพนะครับ
ว่างก็พากันมา
เราก็หยุดนานไม่ได้
เออ
หยุดนานก็จะอดตายนะครับ
บาย
ไม่ทำก็ไม่ได้กิน
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ปังก็ จะขอพอแค่นี้นะครับ เห็นปังน้อยไหมนู่นน่ะเดินอยู่นู่นนะครับมาเที่ยวเหมือนกัน
จะเป็นคนคักเนาะ ไปกินไสก็อาจสามารถติเพิ่นว่า
เขาชอบมากเลยนะครับ
แม่นบ่
ดูดิ เนี่ยครับ ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟทุกไลค์ที่ติดตาม สวัสดีครับ